ไปแล้วนะมีไลฟ์
ไลฟ์โอเคครับ
ไปแล้วนะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอ๊ะ
อ๋อเดินข้างหน้านิดหนึ่ง
เดี๋ยวขึ้นมา โอเค เริ่มเนาะ อ่ะเป็นไงบ้างคะอัปเดตก่อนเลยเขมจิราเออเป็นยังไงบ้าง
ฮะ ตอนนี้ก็ เดินทางมาถึง EP 5แล้ว แล้วก็ สนุกอ่ะเราไปจริงๆเรานั่งดู EP 5มาคือเราแบบ
เออเออ
โอ้โหมัน สำหรับผมรู้สึกว่าผมยกให้เป็น EP โปรดของผมเลยในตอนนี้ใช่อะไรแบบ
อ่า นะคะ
มันน่ารักอะมวลมันน่ารัก
เป็น EP โปรดเลยเพราะว่ามีซีนส่งสายตาอย่างนี้เหรอหรือยังไง
เป็น EP โปรดเลย ไม่ใช่เรารู้สึกมวลรวมคือสี่ EP แรกอ่ะมันมีผีบ้างมีแบบมันแอบเครียดนิดนึงอะไรเงี้ยครับแล้วก็คือมันปูเนื้อเรื่องมาเข้มข้นมากแล้วพอ
อ่า
EP นี้มัน relax มันเลยแบบรู้สึกว่าเออ EP นี้มันผ่อนคลายภาพรวม
ภาพรวม
อ่าฮะ ของเฟิร์สล่ะเป็นไงบ้าง
ครับผมก็ คิดเหมือนกันครับแต่ว่าที่ผมก็ชอบทุก EP แต่แบบเหมือน
อืม
feel EP 5เป็นแบบ EP ที่แบบไม่แบบ <coughs> เขาเรียกว่าอะไรดูแล้วแบบคลายเครียด
อืม
เป็น EP ที่แบบว่าตลกเป็นส่วนมากเหมือนแบบว่า
เครียด อ่าฮะซีนไหนคะที่ตลกที่เฟิร์สชอบ
โอ้ยถ้าตลกผมว่าอาจจะเป็นซีนวิ่งหนีหมูป่า
เออ
ใช่ครับเพราะว่าตลกตั้งแต่ตอนถ่ายแล้วครับ
อ่าฮะ เราวิ่งจริงเหรอ
วิ่งจริง
วิ่งวิ่งจริงครับแต่ว่าหมูไม่จริงหมูเป็นพี่ใส่
หมูจริง อ๋อตกใจ
เสื้อคลุมสีเขียวใส่เอาไปทำ CG
เสื้อ
อ๋อโอเค
แต่พี่เขาน่าจะเหนื่อย
เขียว
อ่าฮะ
ครับ
เป็นยังไงบ้างเพราะว่าพอซีนนั้นออกไปก็คือมีแต่คนพูดถึงว่าเอ๊ะแล้ว เนี่ยวิ่งหนีก่อนเลยชันวิทย์วิ่งหนีก่อนเลย
ยังไงสิ
แล้วทำไมวิ่งอ่ะ
ก็เขาบอกว่า
นับสามสองหนึ่ง
ใช่แต่พี่ไปกับสาม
เออ
เพราะว่าเราชีวิตเราต้องเอาชีวิตรอดไว้ก่อน
เอาชีวิตรอดก่อน
ยังไม่ทันสามเลยด้วยซ้ำไปแล้วเถอะ มันนับเสียงในหัวคนเดียวอ่ะ
ไปเลย
รีบรีบหรือกลัวอ๋อพี่เติ้ลไม่สบายหรือเปล่า
นิดนึงครับช่วงนี้แบบนะครับนอนน้อย
นอนน้อยนอน
โดนฝนด้วยช่วงนี้ฝนตกครับ
อ่า
ครับแต่ว่าดีขึ้นละดีขึ้นละ
feedback ดีมากคือตั้งแต่เขมจิรา on เนี่ยก็คือทุกคนก็คือพูดถึงเรา
โอ้ยขอบคุณมากๆคือจริงก็ขอบคุณทุกคนครับเพราะว่า
เออเป็นยังไงบ้าง
มันอาจจะแบบคือด้วยตัวซีรีส์ครับคือเราตั้งใจทำกันมากไม่มันไม่ใช่แค่เราด้วยทีมงานนักแสดงทุกคนมันเลยแบบผลงานที่ออกมามันเลยมีคุณภาพแล้วมันก็เลยคนดู ก็ชอบผลงานที่มันมีคุณภาพอยู่แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่แบบ ชอบเราสองคนไปด้วยอืม
แต่สิ่งหนึ่งที่แบบว่าหลายๆคนแบบว่าดีใจก็คือเพลงเนาะของพวกเราเนี้ยคือทุกคนเนี้ยเริ่มเห็นว่าเราแบบร้องเพลงดีแบบไปอยู่ที่ไหนมาอะไรอย่างงี้เออยังไงสิเราสองคน
ฮะ อ๋อ ไม่จริงๆเราสองคนร้องมาตลอดอยู่แล้ว
ใช
ใช่ครับ
<laughs> แต่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเขมจิราด้วยแหละครับทำให้แบบทุกคน
่
ใช่
ได้เห็นเรามากขึ้นไงก็อยากฝากทุกคนว่าเออเราสองคนก็เดี๋ยวก็มีเพลงประกอบซีรีส์ด้วยอะไรด้วยก็เดี๋ยวขอฝากด้วย
อ่าพูดได้แล้ว
พี่ออฟน่าจะพูดไปแล้วแหละ
เออ
อ๋อ
ก็ต้องมีอยู่แล้วแหละ
เออร้องคนละเพลงหรือว่าร้องยังไงบ้าง
อืม วันนี้น่าจะบอก
อาจจะมีทั้งเพลงเดี่ยวเพลงคู่อะไรอย่างนี้ก็อาจจะเป็น
อ่ะเฟิร์สเร็ว เร็วได้เวลา spoil แล้วเฟิร์สเร็วจัดไป
เอาผมยังไม่รู้เลย <laughs> ว่ามีหรือเปล่า
มีแต่มีแน่
แต่ว่าพี่อ๊อฟบอกว่ามีก็น่าจะมี
มี
ๆใช่ฮะ
ฮะเมื่อไหร่ดีเมื่อไหร่ EP ไหนได้ฟัง
ตอนนี้ EP 5ใช่ไหม6
อาจจะเป็น12
12เลยเหรอ
สองเลยเหรอ
จบเลยเหรอ อาจจะแบบไม่แน่ใจเหมือนกันไม่รู้ว่าเขาจะเอามาใช้ในซีนไหน
อัดหรือยังอัดหรือยัง
ยังเลย
ยังไม่ได้ฟังยังไม่ได้อะไรยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่ามี
เออ
ยังไม่รู้เลย
จริงหรือเปล่า
ยังไม่รู้เลย
ใช่
ยังไม่รู้เลย
แต่ว่าบอกเลยว่ามีแนๆ
มี่
น่าจะมี
เมื่อวานนี้เราก็คือทำสยามแตก
โอ้
เป็นยังไงบ้างเมื่อวานนี้เห็นภาพ
แตก
ใช่ไหม
เมื่อวาน
เออ
ใช่เราก็พี่ๆตากฝนด้วยจริงๆเราแอบตกใจอยู่เหมือนกันเพราะว่าเราก็ไม่คิดว่าตอนแรกเราเห็นแล้วแหละว่าพี่ๆมากันเยอะแต่ว่าพอฝนตกก็คิดว่าเขาน่าจะแบบไปหลบข้างหลังหรือเปล่าหรือแบบมันจะยังไงหรือเปล่าแต่สุดท้ายเขาตากฝนคือแบบ
เราทำสยาม
ตกใจจริงๆก็เป็นห่วงเพราะว่าคือมันฝนนะแบบโดนเรายังไม่สบายเลยเราเป็นห่วงแล้วก็มีคนมาหาเราเยอะเราก็รู้สึกขอบคุณมากๆครับว่าเพราะ มันพอมันมีคนรักเราเยอะเราก็รู้สึกอยากตั้งใจทำงานในทุกๆวันนี้อยากออกไปเจอทุกคน อืม
พอเห็น moment ว่าแบบโอ้โหใช้คำว่าสยามแตกได้เลยเนอะเมื่อวานเป็นยังไงบ้างอ่ะเฟิร์สว่าไง
แตกเลยเหรอ โอ้ย ก่อนอื่นเลยคือตอนแบบว่าออกมาแบบคือผมตกใจมากแบบไม่คิดว่าแบบ ตอนแรกแบบคิดว่าแบบอันนี้แบบพี่ๆมาหาเราเหรออะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่แต่แบบ ก็พอพี่ๆมาหาเราจริงก็ดีใจดีใจมากๆครับ
จริงนั่งคุยกันแบบแบบไม่คิดว่าจะมาเยอะกันขนาดนี้ขอบคุณ
ใช่
อืม
ที่ผ่านมากีฬาสี
ฮะ
ยังไงคะ
ยังไงสิ
ยังไงสิ
เอ๊ะหมายถึงเรื่องอะไร
ยังไงไปเอาอันนี้ก่อนไหม
<laughs> ภาพรวมเหรอ
เฮ้ยจะเอฟแถวก่อนไหม
ยายแป๋วเหรอ
เอฟแถวก่อนไหม
ไม่คือจริง คือเราอะตั้งใจมาหลายวันแล้วก่อนมีกีฬาสีละเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าเราเล่นบอลแล้วเราแบบเราอยากยิงประตูมากเพื่อแบบไม่มีใครรู้เลยนะในนั้นไม่มีใครรู้แม้กระทั่งผู้จัดการหรือว่าใครก็ตามในห้องแบบไม่มีใครรู้พี่เลี้ยงก็ไม่รู้ใครก็ไม่รู้คือเราแบบ
แล้วไปเปลี่ยนเสื้อตอนไหนเอาเสื้อมาเองเหรออันนั้นนะ
ฮะ เอาเสื้อมาเอง แล้วก็แบบตั้งใจว่าจะยิงให้ได้แต่พอตอนแรกก็หมดครึ่งแรกละ ยิงไม่ได้สักทีแล้วแอบถอดใจแล้วว่ายังไงดีวะหรือว่า แต่มันก็ดันยิงได้พอดีอะไรเงี้ย
โอ้ยแต่ผมเชื่อว่าพี่เติ้ลจะยิงได้อยู่แล้วพี่เติ้ลเก่ง
เนี่ย
อันนี้คือใส่มาเหมือนกัน
ฮะเอาไม่ใช่ครับ
โอ้โหนึกว่า
หรือว่าเปิดมามีปะ
นึกว่าจะเปิดมา
ไม่มีไม่มี
ไม่มี
ผมร้อนเฉย
เออเรารู้สึกยังไงบ้างที่เขายิงประตูเพื่อเรา
ๆตอนแรกยังไม่รู้ตอนแรกแบบเห็นพี่เติ้ลเดินไปถกเสื้อแล้วผมก็เลยพี่เติ้ลทำอะไรอ่ะ อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบว่าคนเมื่อกี้แล้วผมก็แบบเดินพอพี่เติ้ลเดินกลับมาผมก็เดินไปดู <laughs> เขียนว่ายายแป๋วแล้วผมก็
เป็นยังไงบ้างความรู้สึกตอนนั้นมีคนยิงประตูเพื่อเราสองลูกใช่ไหม
โอ้ยก็แอบเขินอยู่
ก็ยิง
จริงเราก็เขินนะครับ
เขินเขินจริง
ไม่เห็นเกิดนะวันนั้นแต่เห็นวิ่งทั่วสนามนะ
เขิน <laughs> ไม่ก็เขินอยู่อยู่ฮะก็แบบอยาก
เนี่ย
เปิดให้น้องไงเดี๋ยว
ก็เป็นเซอร์ไพรส์
เป็นเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
ภาพเต็ม เลยโซเชียลเต็มมากข้างรักเลย
ก็ support แหละ support ใช่อยากให้ทุกคนรู้จักยายแป๋วคนนี้
อ่า
ในเขมจิรา
ยายแป๋วยังไงคะยายแป๋วเราอย่างเงี้ยเขายายแป๋วให้เราแล้วอ่ะเราก็ยิงประตูได้เหมือนกัน
เฮ้ยผมก็ยิงได้
เฮ้ยแล้วยิงสวยด้วยนะ
เออ
อ้าวผมไม่คิดว่าผมจะเล่นบอลด้วยนะ
อืมเพราะตอนแรกเขาไม่ได้ลงชื่อไว้แล้วเขาอยากเล่น
<laughs> ใช่ ถ้าผมไปขอพี่เขา แล้วคือผมเล่นไม่เป็น
ก็ยิงประตูได้เก่งเก่งเก่ง
<laughs> เออ ผมก็งงเหมือนกันว่ายิงได้ไง
เออ
พอน้องยิงได้ปุ๊บนี่วิ่งไปยินดี
เล่นไม่เป็น
แต่ผมยืนดูว่าอ้าวเขายิงได้เหรอแล้วเราออกมาแล้วไงเราจะเข้าไปก็ไม่ได้เพราะว่าโค้ชบอกว่าไม่ได้นะในสนามมันต้องมี
ทำไมไม่วิ่งมาดีใจด้วย
ฮะ ไม่ได้ไงในสนามมันครบแล้วถ้าพี่อยู่ในสนามนั้นพี่ก็ไปแล้ว
เก่งไหมล่ะ
เออ
เก่งเก่งเก่ง ยิ่งสวยก็ยิ่งสวย
ยิงสวยเออ
หรอ ยิงมั่ว
นี่ลืมตัวหรือเปล่าว่าเราอยู่คนละสีอะอยากรู้
นะ ไม่
อ้าวเหรอใช่ <laughs> อยู่คนละสี
เออ <laughs> มันอยู่สีเดียวกันอยู่สีเดียวกันเลย
นั่นน่ะสิ
เอ้าแต่เราก็เสมอกันไง
จริงๆไม่เสมอนะจริงๆพี่ชนะ
เอาชนะได้ไง
เอ้าพี่ยิงเยอะ
ไม่เกี่ยว
6-3
<laughs> ไม่เกี่ยวกับบอลกีฬาอื่นด้วยสิ
4
อ่า
เสมอเสมอเสมอ
กีฬาอื่นด้วยอ่ะก็เสมอเสมอกันไปไม่ตีกันนะคะ
ฮะ เสมอ ครับ
ความสัมพันธ์เราสองคนเป็นยังไงบ้างช่วงนี้ก็คือผลงานเยอะ
อืม
ทุกวัน
ทุกวันเลย
ทุกวัน นะ
ใช่
เดี๋ยวคืนนี้ก็บิน
บินแล้ว
happy ไหม happy ไหม
ก็ happy ครับรู้สึกว่าเออแบบ เป็นไงที่เอาพูดก่อนสิ
โอ้ยจริงๆก็ช่วงนี้ก็ ถึงจะเหนื่อยแต่ก็แบบมีความสุขมากที่แบบคือทั้งได้ทำงานแล้วก็แบบเหมือนได้ออกมาอีเวนต์แบบมาเจอพี่ๆแฟนคลับอย่างเงี้ยครับแบบว่าเหมือนแบบพี่ๆเขาก็คอยเติม energy ให้เราแต่ว่าทำให้เราแบบมีแรงในการทำงานทุกวัน
อืม จริง ครับก็เหมือนจริงเหมือนน้องเลยเพราะรู้สึกว่าเออการได้ออกมาทำงานทุกวันมันเหมือนได้เราเหมือนได้มาเติมด้วยไม่ใช่แค่แบบทุกคนได้มาเติมเราก็ได้เติมทุกคนด้วย
ใช่ใช่
มันเจอแล้วมันแบบ เออมันอยากทำให้เราออกมาทำงาน
แต่คนชมฝีมือการแสดงของคุณสองคนกันแบบเยอะมากเลยนะ
อุ้ยขอบคุณมากครับ
เออ
ตอนแรกก็คิดภาพอยู่ว่ามันจะออกมาเป็นยังไงเพราะเราไม่เห็นว่าตัวเองเล่นไงเหมือนกันเราเล่นตามที่แบบเราก็เวิร์กช็อปเรียนกันมาตั้งแต่แรกใช่แล้วก็มีปรับ ตอนหน้าเซตด้วย
อ่า
แต่พอออกมาแล้วทุกคนชอบก็ happy
อืม
ของเฟิร์สนี่ก็คือแบบคือฮากันเหมือนกันนะว่าคุณเล่นเป็นตัวเองเยอะ
อืม
เอ้ยผมไม่ได้เล่นเป็นตัวเองขนาดนั้นครับ
เราเริ่มรักกันแล้วใช่ไหมเริ่มยังหรือว่ามีใจเฉยๆเออ
โอ้ย อาจจะยังนะอาจจะต้องเป็น EP หน้า
EP หน้า EP หน้า EP หน้า
อ๋อ EP หน้าเอาพี่นึกว่าพูดถึงเรื่องชีวิตจริง
อาจจะ อ๋อ
ใช่
EP หน้า EP หน้าเพราะว่า
อ่า
EP หน้าเราอาจจะได้รู้เรื่องราวอะไรเพิ่มเติมครับชานวีเพราะว่า
อ๋อจริงป่ะ
ชานวีเพราะว่ามีนี่ไงก็ ที่มันมี spoil ออกมาใน EP อะว่าเขาแบบเรียนวิชาเรียนอะไรอย่างงี้ใช่นั่งสมาธิอะไร
เนี่ยถ้าเกิดว่าทุกคนสังเกตนะถ้าพี่ถามเรื่องเขมจิรานะเฟิร์สหน้าตึง
ไปแล้ว
กลัวจะกลัวเผลอ spoil
ไม่มีแต่ไม่มี spoil เพราะว่าเต้นก็ไม่ได้ดูเหมือนทุกคนเหมือนกัน
ใช่ไหม
ผมก็ไม่ได้ดู
อ่ะ นะคะ
อืมครับ
ซิงเกิลเดี่ยวมายังพี่เติ้ล ถามทุกครั้งเลยอ่ะได้ยัง
ไม่รู้เหมือนกันพี่ออฟแต่ว่ามีคุยกับพี่ออฟบ้างแล้วอาจจะมายังไงอันนี้ไม่รู้แต่ว่า อาจจะมี
แต่ว่าเดือนนี้มันเดือนเกิดคุณไง
นั่นน่ะสิแต่พี่ออฟก็น่าจะแบบให้มีเพลงซีรีส์ออกมาก่อนแล้วหลังจากเพลงซีรีส์เดี๋ยว อาจจะ
จะอาจจะ
ครับผม
แสดงว่าพี่ซีรีส์มาเดือนนี้
หา not sure เหมือนกันครับ
เวสลีย์อาจจะ EP 12
12ก็เป็นไปได้11 10 9 8อาจจะเป็นไปได้หมดเลย7ก็อาจจะ 6
7 6 5
ฮะไม่แล้วไม่
4
อ่ะเอาเข้าไป อ่ะเฟิร์สคนชมเรื่องเพลงวันกีฬาสีเยอะเลย
อุ้ย
เป็นไงบ้าง
จริง
เพลงไหนอะครับ
เพลงจีนไง
Something Machine
Jumping Machine
โอ้ยขอบคุณมากเลยครับ
ตกคนได้เยอะมากสำหรับอันนี้
โอ้ยขอบคุณทุกคนมากเลยครับที่แบบว่าชอบที่ผมร้องเพราะถ้าออกเสียงอะไรผิดก็ขอโทษด้วยครับ
ซ้อมนานไหมลูก
จริงๆเป็นมันคือมันเป็นเพลงที่ผมชอบอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราก็แบบแกะๆจากต้นฉบับเอาครับว่าแบบว่าเขาร้องยังไงอะไรเงี้ยแล้วผมอะ <laughs> ผมเวลาตอนผมร้องนี่คือผมอ่านเนื้อภาษาไทยเอาตอนซ้อม
เอาจริงเหรอ
ใช่ครับก็คือผมอ่านพินอินไม่ออก
แต่ก็เป็นคนออกเสียงสำเนียงภาษาแบบภาษาอังกฤษได้ดีเหมือนกัน
โอ้ยแต่จริงๆจริงๆมีนิวช่วยฟังด้วยครับตอนที่ผมซ้อมอะไรเงี้ยมี
อืมใช่ใช่ใช่
ช่วยกัน
นิวก็ต้องขอบคุณนิวที่แบบว่าช่วยแบบมาฟังช่วยแบบไกด์ให้ว่าตรงนี้ออกเสียงอย่างนี้อะไรเงี้ยขอบคุณนิวมาก
พี่เติ้ลเป็นไงบ้างชมน้องไปยัง
อุ้ยคือ
จะบอกว่าฟังคนแรกนะ
ไม่คือแต่จริงๆเขาร้องบ่อยอยู่แล้วเพอเขาซ้อมแต่ว่าคือเรารู้อยู่แล้วว่าน้องน่าจะทำออกมาได้ดี น้องเป็นคนร้องเพลงแบบ ร้องเพลงดีอยู่แล้วแล้วเป็นเพลงสากลเพลงจีนเพลงเกาหลีเพลงอังกฤษเพลงอะไรก็ตามคือเขาเป็นคนร้องเพลงอินเตอร์ได้แบบ รู้สึกว่ามันเข้าปาก เออแล้วคิดว่าน่าจะทำออกมาได้ดีแล้วมันก็ออกมาดีจริงๆก็ดีใจกับเขาที่แบบเก่งมาก
อืม
ยอด
อ่ะฝากตัว pilot
อ่า
ไอตัว
YouTuber
เออหน่อยละกัน
ครับผมก็ขอฝาก pilot เรื่อง YouTuber ด้วยนะครับผมเมื่อผมอยากเป็นยูทูบเบอร์แข่งกับแฟนเก่าครับตอนนี้ก็วิวโอ๊ยแบบว่า
ยอดวิวขึ้นขึ้นเรื่อยๆนะ
ยอดวิวขึ้นเร็วมากเลยครับก็ต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะครับผมที่แบบว่าคอยแบบเข้าไปดูคอยแบบช่วยปั่นวิวอะไรอย่างนี้ตอนนี้ก็มีผลทำให้เราแบบว่าได้เปิดกล้องเร็วขึ้นด้วยครับผมก็ขอฝากทุกคนไปว่าปั่นวิวกันต่อแล้วก็แบบว่าใครที่ยังไม่เคยดูก็ฝากไปดูได้นะครับผม
อืม ใช่ฝ่ายดู In Touch กับ
ชอบคุณ
อ่า
แล้วก็จะมีตัวละครอีกมากมายในเรื่องฝากด้วยครับ
ใช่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  ครับผม แล้วก็อ๋อ
เออเขมจิรานิดนึงไหมล่ะ
ลืม ไม่ได้ลืมนึกว่านี่แหละก็ขอฝากเขมจิราด้วยครับก็ตอนนี้เดินทางมา EP 5 แล้วก็จะครึ่งทางแล้ว แล้วก็ EP 7 นี้เรามีไปดูด้วยกันก็ฝากทุกคนกดบัตรไปดูพร้อมกับพวกเรา
ครับ
ทุกคนเลยนักแสดงน่าจะมากันหลายอยู่คิดว่า
มันอาจจะเยอะ
ครับอาจจะเยอะ
ใช่อ่ะหรืออาจจะมีโชว์ด้วยเออ
อาจจะเยอะ อาจจะมีโชว์ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
กดบัตรยัง
ยังไม่กด
อาจจะกดบัตรเร็วๆนี้แหละครับผมก็
ไม่เขาออกมาแล้วแหละ
รอติดตาม ใช่
ก็ฝากทุกคนกดบัตรด้วยแล้วมาเจอกันใน EP 7 ครับมาเจอนักแสดงทุกคนกันครับผม
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
นะครับขอบคุณครับ
นี่กล้องนี้นะ ครับกล้องนี้กล้องนี้กล้องนี้กล้องข้าง